กลัวค่ะ อันนี้แปลว่ากลัว
Korkmak.
Korkmak korkmak Öde
Ödemek.
Ödemek ödemek แปลว่าจ่ายนะคะ At ทิ้งขว้าง
Atmak.
Atmak ทิ้งขว้าง Dans et
Dans etmek.
Dans etmek เต้นรำค่ะ เต้นรำ อ่านละคะ
Okumak.
Okumak อ่าน อันนี้ถามแล้วก็ตอบ
Sormak.
Sormak
Sormak.
ถาม ตอบก็คือ cevap ver
Cevap vermek.
Cevap vermek cevap vermek อันนี้ผลักหรือว่าเข็น
İtmek.
Itmek itmek เราจะเห็นนะคะสำหรับคำว่า itmek เนี่ย เห็นอยู่ตามประตูค่ะ เช่นประตูเข้าร้านค้าเงี้ย ร้าน A101 ร้านบิม ร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลย คือประตูมันจะเป็นสองชั้นนะ บางทีเช่นร้านบิมเนี่ย it ก็คือผลัก อือฮึ Çek บางทีเนี่ยมันจะเป็นการดึงเนาะ çek ก็คือดึง it คือผลักนะคะ ค้นหาค่ะ ค้นหา ใช้คำว่า
Aramak.
Aramak ค้นหานะคะ ฟังล่ะคะ
Dinlemek.
Dinlemek ฟัง ให้กับรับคำว่าให้คือ
Vermek.
Vermek ให้ รับล่ะคะ
Almak.
Almak ซักล้างใช้คำว่า
Yıkamak.
Yıkamak เช่นล้างจานล้างถ้วยล้างชามซักผ้าได้หมดค่ะ ล้างรถ